ประวัติของเซอร์ไอแซกนิวตัน เซอร์ไอแซกนิวตันเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ที่เมืองลินคอล์นเชียร์ ประเทศอังกฤษ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่นับว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งของโลก เขาเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ ประดิษฐ์ คิดค้น นิวตันเกิดมาในครอบครัวที่ฐานะไม่สู้ดี พ่อของเขาเสียชีวิตขณะเขายังไม่ได้กำเนิดเสียอีก โชคร้ายเขายังคลอดก่อนกำหนดทำให้ตัวเล็ก พอนิวตันอายุได้สองขวบ มารดาของเขาก็ได้แต่งงานใหม่กับนักบวช ช่วงนี้เขาได้ศึกษาที่โรงเรียนคิง เพราะความฉลาดรักการอ่านหนังสือ แต่เขาไม่ชอบสุงสิงกับเพื่อนๆ ผลงานชิ้นแรกของเขาคือนาฬิกาแดด หลังจากนั้นได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ เมื่อสำเร็จการศึกษาเขาได้รับการบรรจุเป็นอาจารย์สอนวิชาคณิตศาสตร์ ผลการประดิษฐ์ต่อมาคือการประดิษฐ์กล้องโทรทรรศน์และการค้นพบสมบัติของแสงทั้งเจ็ดคือ สีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง เมื่อทั้งเจ็ดรวมกันจะกลายเป็นแสงสีขาว ผลงานสร้างชื่อเสียงมากที่สุดคือ การค้นพบกฎแรงดึงดูดของโลก เขาสงสัยว่าผลไม้หรือสิ่งของต่างๆ ทำไมร่วงลงสู่พื้น ทำให้เขาทดลองเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลก นอกจากนี้ยังค้นพบคณิตศาสตร์แขนงใหม่คือแคลคูลัส สำหรับการคำนวณหาความยาวของเส้นโค้งบนพื้นผิว นอกจากนี้เขายังได้ทำการทำงานในการเมืองฝ่ายบริหารหน่วยงานกษาปณ์ ทำหน้าที่รับผิดชอบการผลิตเหรียญธนบัตร สามารถแก้ไขปัญหาเงินปลอมได้จนสมเด็จพระนางเจ้าแอน พระราชินีแห่งอังกฤษ ได้พระราชทานบรรดาศักดิ์ในตำแหน่งท่านเซอร์ให้กับเขา ทำให้เขาได้ค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่องแม้จนบั้นปลายชีวิต ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ณ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ ขณะอายุได้ แปดสิบห้า ปี